ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการธรรมะพบพระพบธรรมณวัดถ้ำม่วงแสดงธรรมโดยท่านพระครูพิสิทธิ์ศรีราจารย์เจ้าอาวาสวัดถ้ำม่วงโดยมีผมไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวเป็นผู้ดำเนินรายการลพบุรีโพสต์ทีวีขอเชิญท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ณโอกาสนี้นะครับท่าน กราบนมัสการครับท่านพระอาจารย์ครับ
อืม
เนื่องจาก ใกล้จะถึงวันปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นี้แล้วนะอยากจะทราบว่าทางวัดเนี่ยจะมีจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการทำบุญหรืออะไรต่างๆพิเศษขึ้นมาบ้างไหมครับ กราบนมัสการเรียนถาม
อ๋อ เอ่อก็ขอเจริญพร เอ่อญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้มี ศรัทธาในพระพุทธศาสนา แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ ให้ทราบในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เริ่มเวลาตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไป ทางวัดจะมีกิจกรรม เขาเรียกว่า กิจกรรมวันสำคัญ เป็นวันเรียกว่า สิบสาม เมษายนเนี่ยเป็นวันเปลี่ยน ศักราชหรือเปลี่ยนกาลโยคของ ปีนะ กาลโยคอย่างเช่นวัน โลกาวินาศวัน วันอุบาทวันธงชัยวันอธิบดีจะเปลี่ยน วันจาก เดิมปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยก็ครึ่งปี เพราะว่าของไทยเนี่ยเราจะ ใช้ ระบบ คำนวณดวงดาวที่เป็น ส่วนของจันทรคติตาม ตามตำราโหราศาสตร์ ซึ่งเขาจะใช้จันทรคติเขาจะถือว่าวันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ยเป็นวันปีใหม่ แล้ววันที่ สิบสี่ ก็จะเป็นวันครอบครัว ซึ่งครอบครัวอยู่พร้อมหน้า ทำบุญให้กับบรรพบุรุษอยู่ อยู่บ้านอยู่อะไรต่างๆก็ก็ทุกคนก็คงจะได้มีโอกาสกลับบ้านนะ ดังนั้นอาตมาก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ผู้ที่ จะกลับมาลพบุรี ก็คืออยากเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมนี้เพราะว่าเนื่องจากเป็นวันสงกรานต์วันที่พิเศษกว่านั้นก็คือวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นวันตรงกับวันเสาร์ห้าด้วย คือเป็นวันเสาร์ ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่ามันเป็นปีที่ห้าด้วยก็คือปีมะโรง อ่าเข้าปี
มีความสำคัญยังไงครับปีมะโรง
เอาก็ปีมะโรงก็ปีมังกรทองปีมังกรไฟอะไรอย่างที่เขาว่านั่นแหละ
ครับ
แต่หมายความว่าเอามันเป็นปีที่ห้าด้วยไง
อ๋อ
ดังนั้นห้ามันจะเกิดขึ้นสามตัวคือห้าหนึ่งก็คือ ขึ้นห้าค่ำ สองคือเดือนห้าสามคือปีห้า
ครับ
ชวดฉลูขานเถาะมะโรงอ่า
พอดีที่เขาเรียกกันว่าเสาห้าใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องเขาเรียกกันเสาห้า เพราะวันเสาห้าเนี่ยทาง เอ่อ เกจิอาจารย์โบราณสมัยก่อนเวลาเขาจะทำ เอ่อวัตถุมงคลสักอย่างหนึ่งเขาจะเลือกเอาวันที่ทำเขาไม่ใช่ได้สวดทุกวันนะ
ครับ
และอย่างหนึ่งวันเสาร์ห้าเนี่ยปีหนึ่งจะมีสองสามครั้ง แต่หมายถึงว่าวันที่จะตรงกับวันปีมะโรงที่ ปีห้าด้วยเนี่ย
ครับ
มันยี่สิบสี่ปีแล้วเพิ่งจะมีครั้งเนี้ยที่ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
สองรอบ
ซึ่งมัน สองรอบใช่สิบสองปีสองครั้งอ่ะ
โอ้
ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ในวันที่ถือว่าเป็นวันพิเศษทีเดียวอาตมาก็เลยคิดว่าเออน่าจะมีกิจกรรมอะไรให้ได้โยมได้มีโอกาสร่วมด้วย
ครับ
ดังนั้นก็เลยเริ่มกิจกรรมนี้ก็คือว่า เนื่องจากวัดเนี่ยมันไม่ได้เป็นวัดที่เอ่อเป็นวัดนำปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาเหมือนวัดอื่นๆเขานะเพราะว่า เอ่ออาตมาก็ทำอยู่รูปเดียวนะพระวัดก็ทำบ้างไม่ทำบ้างก็แล้วแต่ นะดังนั้นก็ แต่อาตมาก็สอนสอนญาติโยมอยู่ตลอด ดังนั้นก็เลยถือโอกาสนี้ให้ญาติโยมเนี่ยมา นั่งปฏิบัติกันด้วย ในวัน ประกอบพิธีซึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือว่าอาตมาได้ทำวัตถุมงคล ที่เป็นประจำของวัดเป็นของตัวอาตมาเอง
อืม
ซึ่งทำออกจากวัดโดยตรงซึ่งอาตมาทำเองกับพูดง่ายๆว่าทำกับมือรับรองว่าของแท้
อ่า
นะไม่มีปลอม ดังนั้นทำจากวัดทั้งแท้แล้วก็ให้ญาติโยมได้ มีโอกาสได้บูชากัน การบูชาเนี่ยก็จะ สมทบทุนในการสร้างอุโบสถ
แล้วเข้าพิธีพุทธาภิเษกหรือยังครับ
เข้าไปครั้งหนึ่งแล้วที่วัดถ้ำพรหมโลก
อ๋อ
ครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่สองแต่ที่เข้าอีกทีนึงก็เพราะว่าเนื่องจากเสียดายวัน
อ๋อมันเป็นวันสำคัญ
อ่า เสียดายวันใช่เสียดายมันเป็นวันสำคัญที่ที่
อ๋อเป็นวันมหามงคลด้วย
ที่ควรที่จะทำพิธีเหล่านี้โดยเฉพาะ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่า เอ่อมันเป็นก็เป็นความเชื่อเหมือนกันนะ
ครับ
เอ่อก็ วิญญูชนก็ใช้เอ่อ เอ่อสติ เหตุผลแล้วก็คิดวิจารณญาณอันสุขุมแยบคายของท่านพิจารณาดูแล้วกันว่ามันเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
ครับ
แต่อาตมาคิดว่าการกระทำครั้งนี้มีเหตุผลอยู่ด้วยกันหลายประการ ประการแรก คือเราต้องการให้คนที่กลับมาบ้านเนี่ย ได้มีโอกาสได้มาร่วมในส่วนที่เป็น กุศลมหากุศลในครั้งนี้ซึ่งอาตมาจะ ขึงสายสิญจน์ไว้รอบๆประรำพิธี
อืม
แล้วก็ให้คนมา บูชาสายสิญจน์ไปแล้วก็มีพระมอบให้หนึ่งองค์ เป็นที่ระลึกว่าได้มาทำบุญกับที่วัด ในขณะนั้นที่ทำเนี่ยก็ค่อยผูกสายสิญจน์บนบนดาดฟ้าที่ที่ขึงสายสิญจน์ไว้แล้วก็มาพันที่ศีรษะแล้วก็นั่งทำสมาธิ กุศโลบายก็คือ กุศโลบายก็หมายถึงว่าอุบายที่เป็นกุศลนั่นเอง ก็คือทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาได้มาเข้าร่วมพิธีในพิธีศักดิ์สิทธิ์ แต่จะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่นั้นอันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคน แต่อาตมากุศโลบายอาตมาเขาหมายความว่าอาตมาชักชวนเข้ามา นั่งภาวนาสงบจิตสงบใจให้เกิด จิตเป็นสมาธิรวมจิตเป็นหนึ่ง เมื่อจิตรวมเป็นหนึ่งแล้ว สติปัญญาก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่จะเกิดขึ้นมากน้อยแล้วแต่อัธยาศัยของแต่ละคนแล้วแต่กำลังบุญของแต่ละคน เพราะว่าและอย่างหนึ่งมันเป็นวันสิ้นปีด้วยเป็นวันเท่ากับว่าเป็นวันเเบิกฤกษ์เบิกชัยซึ่งเป็นวันที่ เอ่อเรียกว่าเสาห้าครบ สามประการก็คือเป็น วันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าและปีมะโรงคือปีห้า
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่า มาทำพิธีในวันนี้ ก็เรียกว่า ใช้วันที่ถูกต้อง ใช้วันที่เหมาะสม
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่ามาเสกให้คนขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่ใช่
อ๋อ
ทีเดียว เสกให้วัตถุขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่ได้ใช่ทั้งหมด
แล้วพระอาจารย์มีกำหนดวันที่จะ จัดงานนี้ขึ้นมาไหมครับจัดพิธีการนี้ขึ้นมา
อ๋อก็วันที่สิบสามเลยจัดวันเดียวเลยไม่มีอะไรมากมายก็คือสามโมงเช้ามาร่วมกันก็ถึงสายสิญจน์มาก็
ครับ อ๋อ อ๋อ
อ่าเช่นสมมุติว่าคนอยากจะมาร่วมบุญก็ เก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
ก็เอาสายสิญจน์มาผูกแล้วก็นั่ง ทำจิตให้เป็นสมาธิ ในขณะนั้นอาตมาก่อนที่ทำจะสอนพิธีวิธีการเดินทำสมาธิด้วย
อ๋อ
ถือว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเออ เมื่อเราบอกให้มาทำสมาธิกันก็ไม่ค่อยจะมากัน
อืม
ก็ต้องวิธีนี้ก็ดึงดึงให้เข้ามาทำสมาธิแต่ถามว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับวัดนะมันแค่นิดเดียว
ครับ
แต่ประโยชน์ที่ที่เกิดขึ้นกับคนที่มาร่วมสหะที่จะเป็นมหาศาลเพราะอะไร จิตที่รวมสงบเป็นพลังชนิดหนึ่ง พลังงานที่ไหลมารวมกัน ถ้าอาตมาเปรียบเทียบก็เหมือนกับ ลมที่อยู่ในอากาศเราสามารถจับต้องไม่ได้เราไม่สามารถจับต้องได้ นอกจากลมที่มันแรงๆจริงๆนะอากาศ มันไปอยู่ในที่จำกัด ก็เหมือนลมที่ไปอยู่ในล้อรถ ล้อรถยนต์รับน้ำหนักรถเป็นตันๆเป็นร้อยๆตันได้ฉันใด พลัง หรือกุศล หรือว่าพลังจิตที่รวมเป็นหนึ่งแล้วย่อมเกิดพลังเช่นนั้น ดังนั้นเมื่อเวลาเกิดพลัง เราก็เอาพลังเหล่านั้น มาอธิษฐานให้เกิดบุญกุศล หรือเกิดความสำเร็จหรือเกิดปัญญาที่จะไปต่อเนื่องให้ทำชีวิตดำเนินชีวิตอย่างนี้ทำประกอบอาชีพอย่างนี้ประสบความสำเร็จอย่างนี้เขาเรียกว่ามาเรียบเรียง เข้าแถวเข้าแนวใหม่ว่าปีใหม่แล้วเราจะทำอะไรต่อไป เออเนี่ยจะขายของออนไลน์ดีไหม หรือว่าเราจะทำอันนี้ดีไหมหรือจะขายอาหารตามสั่งอะไรก็ว่าไปมันคือที่เราเราคิดพิจารณาเข้ามา ปฏิปัญญาตรงนี้มันจะเกิดขึ้นเอง เหมือนเหมือนอิคิวซังนั่งสมาธิปุ๊บปิ้งอ๋ออย่างนี้เองแล้วก็ไปทำตามที่คิดได้ จะประสบความสำเร็จในนั้นนี่คือปัญญาที่เกิดในเห็นได้จับต้องได้ แต่ส่วนปัญญาในพุทธศาสนาอีกเรื่องหนึ่งคือปัญญาในรู้ธรรมตามความเป็นจริงนั้นอันนั้นก็เป็นกำลังที่จะต้องเป็นการสั่งสมบุญกุศลที่เป็นในทางภาวนาซึ่งจะไปเจริญปัญญาในการตัดกิเลสต่อไป นี่คือเหตุและผล นะ ดังนั้นเมื่อ เริ่มงานก็มาเริ่มพิธีจากนั้นก็ช่วงเช้าก็จะเป็นการ พระก็จะมาเจริญพุทธมนต์แล้วก็มีนั่งปกอธิษฐานจิต วัตถุมงคลได้โยมก็นั่งกันอยู่ด้วย จากนั้นก็มีการเลี้ยงพระเพลด้วยแล้วก็ ช่วงบ่ายจะเป็นช่วงพิเศษเพื่อช่วงพีคก็คืออาตมาจะ ขออนุญาตใช้ พลังจิตของอาตมาเรียกว่าพลังจิตหรือว่าบุญกุศลของอาตมาอธิษฐานให้ญาติโยมแล้วก็ให้พรญาติโยมโดยเฉพาะประภาผมน้ำมนต์ในส่วนท้ายสุดคือช่วงบ่ายโมง ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียว ก็คือบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงก็คือเสร็จพิธี แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก พระก็อยู่มาประมาณ ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสิบกว่ารูป พระเจริญพุทธมนต์เก้ารูปพระนั่งอธิษฐานจิตอีกห้ารูปเก้ารูปสิบสี่รูป อ่าสิบสี่รูปหรืออาจจะสิบห้ารูปก็แล้วแต่ ไม่เกินสิบห้ารูป เพราะว่า อ่า สิบสามรูปเนี่ยเป็นเบื้องต้น เพราะว่าเป็นวันที่สิบสามด้วยอ่าสิบสามต้นเป็นเบื้องต้นเพราะปีนี้เลขสิบสามสวยอยู่ อ่าเลขสิบสาม เรียกว่าเป็นเลขนำโชคก็ได้อ่านะดังนั้นก็ขอฝากไว้ว่า ขอเชิญมาร่วมกันนะโยมนะเพราะว่า อาตมาก็เป็นพระธรรมดา ไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรหรอก จะไปดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรไปได้เป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นมันเกินความจริง แต่ความเป็นจริงที่มันจะเป็นไปได้นั้นก็คือว่า มันอยู่ที่กำลังบุญกุศลของท่านทั้งหลายที่มีเพียงพอที่จะมาต่อให้ติดหรือเปล่า ถ้าบุญของท่านต่อติดต่อเต็มต่อได้ นั่นก็คือเป็นกำไรชีวิตของท่านขออำนวยพรนะขอเจริญพร เอ่อมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เออ
อ่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็บอกอ่าประชาสัมพันธ์ออกไป นะก็อยากให้ชักชวนกันมา
แล้วไอ้ตรง
สละเวลาแค่วันเดียว
ครับ
ครึ่งวัน
อ๋อ
แล้วก็ทุกคนก็คือประกาศสัมพันธ์ได้เลยว่าทุกคนจะได้วัตถุมงคลแจก แจกให้ด้วย
ครับ
แต่ทุกวัตถุมงคลเนี่ยแจกฟรี
อ๋อ
ส่วนไอ้ที่จะบูชาเขาต่างหากที่จะนั่นก็ก็ค่อยว่ากัน
ก็ สำหรับเงินบูชาปัจจัยที่บูชามันนี่ก็จะไปสมทบทุน
สมทบทุนสร้างอุโบสถ
สร้างอุโบสถเนาะหลังคาอะไรตรงนั้น
ใช่ ใช่กำลังกำลังทำตอนนี้กำลังปรับพื้นที่เทปูนเทอะไรอยู่ตอนนี้เท
ครับ
ดินรอบวัดเลย
แล้วตอนนี้ดินได้พอสมควรหรือยังครับ
ก็ตอนนี้จริงๆแล้วยังขาดอยู่
ยังขาดอยู่
ยังขาดดินอยู่เพราะว่าที่มันค่อนข้างที่จะลุ่มๆดอนๆมีหลุมมีบ่ออะไรบ้าง
อ่า อ๋อ
ดังนั้นเวลาฝนตกออกมาก็จะเป็นน้ำขัง อาจจะทำเป็นที่ของ
อ่า
ยุงลุงยุงลายอะไรต่างๆก็
โอ้
พยายามที่จะหาดินมานั่นถ้าเกิดญาติโยมคนไหนศรัทธาอยากจะมาถมดินก็เขาก็เชิญได้
ทำบุญได้เนาะทำบุญได้ทางทางไหนบ้างครับท่าน
อ่าทำบุญนะ ก็ทางเบอร์บัญชีวัดเลยอ่าตรงเบอร์บัญชีวัดเลยหรือว่าอ่ามาที่นี่มาร่วมบุญปุ๊บมาบูชาวัตถุมงคลไปก็เท่ากับว่าเราได้มีโอกาสได้ถมดินตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อ
เพราะว่าอาตมาทำวัตถุมงคลทำแค่นี้โยมโยมก็เห็นมีแค่นี้เอง
ครับ
ดูดูดูในตู้หมดแล้วหมดเลยนะไม่ไม่
โอ้
อ่าหมดแล้วหมดเลยในชุดนี้ก็คือว่าเอ่อเป็นวัตถุที่ อาตมาเอ่อ ได้ไปอาราธนาขอท่านอาจารย์สมพร ปลัดสมพรสัมมวโร
อืม
เจ้าสำนักป่าธรรมยานมุนีซึ่งท่าน เป็นเจ้าแห่งเหล็กไหลในยุคนี้ใครๆก็รู้จักท่านที่พิพิธภัณฑ์เหล็กไหลที่นครปฐม
ครับ
ท่านให้เหล็กไหลมาตามภาพที่ที่ปรากฏขึ้น เพราะว่าท่านเมตตาให้มาเขาว่าเอาเวลาจะทำพระก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปทำผสม นะเพราะว่า มวลสารในโลกล้วนแล้วแต่มี โอกาสที่จะ สูญสลายไปในที่สุดเช่นเดียวกันอย่างเหล็กไหลเนี่ยจะอยู่นานหน่อย ดังนั้นเมื่อทำเป็นวัตถุมงคลปุ๊บก็จะประสิทธิ์ประสาทในพุทธมนต์ในพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ รักษาไว้ได้เนิ่นนานพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีเหล็กไหลแล้วจะไม่ตาย
ครับ
แต่ถ้าจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะอันนี้รับรองได้
ครับ
มีโชคมีลาภการเงินการทองสะดวก นะ อันนี้มันเป็นสิ่งผลพลอยได้แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อ
ครับ
<laughs> ยังไม่เชื่อไม่ได้ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
<laughs> เออนะโอเคนะ
ครับผมครับกราบนมัสการขอบพระคุณมากครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพร สาธุสาธุสาธุ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอเชิญท่านมาที่วัดถ้ำม่วงนะครับซึ่งจะมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับโดยท่าน พระครูวิจิตรศรีราจารย์เจ้าวาดวัดถ้ำม่วงนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการธรรมะพบพระพบธรรมณวัดถ้ำม่วงแสดงธรรมโดยท่านพระครูพิสิทธิ์ศรีราจารย์เจ้าอาวาสวัดถ้ำม่วงโดยมีผมไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวเป็นผู้ดำเนินรายการลพบุรีโพสต์ทีวีขอเชิญท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ณโอกาสนี้นะครับท่าน